สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้อยู่กับเอิญที่บริษัทเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้จะมาแนะนำตัวรถนะคะคันนี้เลย Toyota Camry นะคะเครื่อง 2.0 ตัว G นะคะปี 2012 มาพร้อมเลขไมล์เพียง 144,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นสำหรับลูกค้าที่สนใจตัวรถคันนี้นะคะก่อนรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะเดี๋ยวพามาชมตัวรถของคันนี้รอบคันกันเลยสำหรับคันนี้นะคะมาพร้อมไฟหน้าที่จะได้นะคะเป็นไฟโปรเจคเตอร์คันนี้มาพร้อมไฟหน้าโปรเจคเตอร์นี่กรอบดวงไฟนะคะเดิมๆเลยสำหรับตัวรถปี 12 นะคะตัวรถต้องบอกก่อนนะว่าเป็นรถที่เข้าใหม่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดและก็ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะรีบเอามาให้กับลูกค้าได้รับชมก่อนเลยมาพร้อมตัวรถนะคะที่จะได้เป็นกระจังหน้าคันนี้แปลงกระจังหน้ามานะตอนแรกกระจังหน้าจะไม่ใช่โฉมนี้นะคะกระจังหน้าแปลงมาจากเจ้าของคนเดิมแต่ว่าต้องบอกลูกค้าเลยว่าไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีไฟไหม้แน่นอนถามว่าเอาตรงไหนมารับประกันไฟคู่หน้าของคันนี้นะคะเป็นไฟคู่หน้าเดิมๆตรงรุ่นตรงปีของคันนี้เลยนะคะก็คือปี 12 นั่นเองนี่ทะเบียนรถคอละครังทอทง 8345 ป้ายกรุงเทพมหานครเรียบร้อยแล้วด้วย ทะเบียนสวยจริง 345 เลยนะลูกค้าขามาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าที่ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันโครเมียมล้อมรอบที่ตัดหมอกให้กับลูกค้าเรียบร้อยเลยคันนี้นะคะได้ตัวรถเป็นสีเทาดำด้วยได้รถสีเทาดำด้วยนะคะที่สำคัญบอดี้ที่เข้ามานะคะรูปทรงคือดีจริงนะคะลูกค้าขาไม่มีชนหนักไม่มีบุบมาด้วยเข้ามาแบบเดิมๆเลยเรามาดูตัวยางของคันนี้กันบ้างดีกว่านี่ สำหรับคันนี้นะคะได้ในส่วนของตัวแม็กและยางนะคะโครงสร้างของตัวแม็กไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเลยไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยหัวน็อต5รูเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะได้ยางนะคะปี 2020 นะคะสัปดาห์ที่ 44 นะปี 20 สัปดาห์ที่ 44 ด้วยหน้ายางดอกยางนะคะเดี๋ยวทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กิฟกว่านี้แน่นอนเรามาดูนะคะบอดี้นะคะตัวโช้คด้านในนะนี่โช้คด้านในนะคะเดิมๆเลยให้ลูกค้าได้เห็นเลยนะว่าโช้คภายในเดิมๆเดี๋ยวเก็บรายละเอียดทำความสะอาดรับรองว่าใหม่กิฟแน่นอน VVTi ที่แก้มตัวรถยังอยู่ครบนะคะ VVTi นะคะอยู่ครบให้ลูกค้าได้มั่นใจว่าสีรถเป็นสีเดิมๆนะ ให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าสีเดิมๆไม่มีสาดสีหรือเก็บสีมาในส่วนของชิ้นนี้ด้วยอ่ะด้านบนตัวรถนะคะสีของกระจกนะคะก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวกระจกมองข้างนะคะติดตั้งมาให้ที่ตัวรถด้วยเลย ราดยาวนะคะเป็นโครเมียมที่ขอบกระจกแบบนี้เลยลาดยาวโครเมียมนะคะรถระดับผู้บริหารคันนี้สิ่งที่ไม่เหมือนใครนะคะก็คือลาดยาวเป็นโครเมียมเงาๆกระจกเดิมๆด้วยโลโก้นะคะ Toyota อยู่ครบเลยนะเอิญเช็คแล้วนะคะทั้งรอบคันตัวรถนะคะกระจกเดิมๆแบบนี้เลยมีโลโก้ Toyota อยู่ครบเลยนี่ ที่จับประตูนะคะก็จะเป็นโครเมียมเงาๆเลย ที่จับประตูรถจะเป็นโครเมียมคาดยาวนะคะอยู่ครบแบบนี้ทุกจุดเลยนะคะบอดี้ด้านนอกของตัวรถคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมจริงนี่ Toyota อยู่ครบแบบนี้เลยนะคะลูกค้าขาอยู่ครบแบบนี้เลยมาพร้อมตัวแม็กด้านหลังก็ไม่มีร่องรอยของการเกยฟุตบาทด้วยเรามาดูด้านท้ายตัวรถนะคะของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าพื้นที่ด้านหลังและด้านท้ายเป็นยังไงบ้างนะเดี๋ยวลูกค้าลองดูด้านท้ายนะคะเดี๋ยวเปิดในส่วนของตัวด้านหลังให้ดูกัน นี่เขาสามารถเปิดจากด้านในได้ด้วยหรือว่าเปิดฝากระโปรงด้านหลังนะคะจากรีโมทก็ได้เหมือนกันนะแต่ก่อนที่จะเปิดนะคะต้องบอกก่อนว่าไฟท้ายของคันนี้โฉบเฉี่ยวมากๆนี่ไฟท้ายด้านหลังนะคะเป็นแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยไฟท้ายโฉบเฉี่ยวมากๆไม่มีแตกไม่มีชำรุดนะคะเดิมๆแบบนี้เลย 2.0 ตัว G นะคะคาดยาวด้านหลังฝากระโปรงเป็นโครเมียมนะคะเงาๆราดยาวเลยพร้อมกับโลโก้ Toyota นะคะด้านหลังที่ยังอยู่ครบไม่บุบไม่บิดเบี้ยวโครเมียมเดิมๆเงาๆแบบนี้เลยนี่แคมรี่นะคะด้านท้าย อยู่ครบเลยนะมีกล้องหลังมาให้เรียบร้อยเลยนี่มีกล้องด้านหลังนะคะติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยไฟทับทิมคู่หลังก็ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเช่นเดียวกันเดี๋ยวมาลองเปิดนะคะจากด้านหลังให้ดูกัน เปิดง่ายสะดวกสบายมากๆเรามาดูโครงสร้างนะคะด้านหลังของตัวรถคันนี้กันบ้างดีกว่าคันนี้นะคะเขาปูผ้ายางมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยผ้ายางมาจากเจ้าของคนเดิมนะคะคันนี้นะคะภายในไม่ช้ำเลยนะให้ลูกค้าได้เห็นเลยว่าโครงสร้างของคันนี้นะคะเดิมๆให้ลูกค้าได้เห็นเลยนี่ซ้ายขวานะคะอยู่ครบเลยนะคะที่ปิดนะคะของตัวรถนะคะก็ยังอยู่ครบแบบนี้เช่นเดียวกันเรามาดูโครงสร้างกันบ้างโครงสร้างตัวรถนะคะเม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้ไม่มีสาดสีมาแน่นอนเม็ดอาร์คโครงสร้างนะคะเดิมๆเลยมาพร้อมหัวน็อตด้านท้ายนะคะที่ไม่มีรอยไขรอยถอดด้วยหัวน็อตไม่มีรอยไขรอยถอดเลยแผ่นกันความร้อนนะคะทุกจุดอยู่ครบพร้อมกับตัวเม็ดอาร์คด้านท้ายก็อยู่ครบแบบนี้เลยนี่เม็ดอาร์ครูกลมๆไม่บิดไม่เบี้ยวไม่เบือนนะคะทุกจุดอยู่ครบแบบนี้เลยนะเรามาดูด้านนี้กันบ้างว่าเดิมหรือเปล่า เมื่อสักครู่ดูด้านขวาอันนี้ด้านซ้ายนะคะหัวน็อตไม่มีรอยไขไม่มีรอยถอดเลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างว่าคันนี้ให้อะไรมาบ้าง ด้านท้ายคันนี้นะคะมาพร้อมกับตัวรถนะที่ติดตั้งในส่วนของตัวยางอะไหล่นะคะเป็นล้อกระทะมาให้มาพร้อมแม่แรงเครื่องมืออยู่ครบทุกจุดเลยเรามาดูด้านหลังกันบ้างนี่ ทางซีลมะพร้าวอยู่ครบเลยนะคะอันนี้คือด้านขวานะทางซีลมะพร้าวอยู่ครบแบบนี้เลยนะคะเรามาดูด้านซ้ายกันบ้าง ด้านซ้ายตัวรถนะคะ ทางซีลมะพร้าวก็อยู่ครบเม็ดอาร์คอยู่ครบแบบนี้ ไม่มีสาดสีไม่มีพ่นสีมาด้วย ถามว่ารู้ได้ยังไงว่าไม่พ่นเม็ดอาร์คยังเรียงกันสวยๆรูกลมๆแบบนี้อยู่นะคะ นี่ body ด้านท้ายนะคะ เดิมๆไม่มีชนท้ายหนักมาแน่นอน สภาพนี่คือสมราคาของคันนี้มากๆเลยด้วย นี่ ด้านหลังคือกว้างจริง พื้นที่ด้านในสามารถใส่กระเป๋าเดินทางได้ประมาณ 3-4 ใบใหญ่ ๆ เลย เดี๋ยวไปดูในส่วนของภายในตัวรถของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่า ภายในของคันนี้นะคะ ความกว้างแล้วก็เป็นสีอะไรเรามาดูกันเลย คันนี้นะคะบอกเลยว่าตอบโจทย์สำหรับลูกค้านะคะ ที่กำลังมองหารถระดับผู้บริหารนะคะ คันนี้แนะนำนะคะ พื้นที่ด้านในกว้างจริง ลูกค้าค่ะด้านในกว้างจริง นั่งสบายจริง นิ่มจริงที่สำคัญมีแอร์ด้านหลังมาให้ด้วย คันนี้นะคะมีแอร์ด้านหลังมาให้กับคุณลูกค้าด้วยเลย มีกระเป๋าจิงโจ้มาให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ นี่มีที่อิงไหล่มาให้นะคะ ลายไม้ยังสวยๆเดิมๆไม่ชำรุดไม่มีร่องรอยการขีดข่วนแบบนี้เลย มาดูภายในกันนี่ มีที่วางแก้วให้ทั้งสองฝั่งของตัวรถเลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเปิดทะลุนะคะ ไปด้านหลังได้ด้วย เปิดไปด้านหลังได้นะคะ ลูกค้าค่ะเผื่อลูกค้าซื้อของกินมา อยากจะให้แบบว่าแอร์นะคะ จากด้านหลังหรือภายในรถออกไปในส่วนของด้านท้ายก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ก็เป็นความสะดวกสบายนะคะ ให้กับทางลูกค้าด้วย เพดานด้านบนนี่ เพดานด้านบนนะคะ ไม่ช้ำเลย ไม่มียันไม่มีอักขระไม่มีร่องรอยใด ๆ ด้วย ภายในคือกริบมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถของคันนี้ เราไปดูด้านหน้าคันนี้กันบ้างดีกว่าว่ามีออปชันอะไรบ้างนะคะอ่ะเรามาดูภายในด้านหน้ากันบ้างดีกว่า ภายในคันนี้นะคะ ลองนั่งเลย นี่ คันนี้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่นะคะเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่ขึ้นชื่อของ Camry ลองสตาร์ทควบคุมการใช้งานเป็นกุญแจด้วย นะ เดี๋ยวลองสตาร์ทเลย เรามา test แอร์กันดีกว่านะคะ เรามา test แอร์กัน นี่ แอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ คันนี้ได้ในส่วนของจอวิทยุนะคะ ที่เป็นแบบ FMCD ได้เลย คันนี้มีกล้องหลังมาหรือเปล่า test กัน นี่ กล้องด้านหลังนะคะ อันนี้เดี๋ยวเช็คให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ว่ามันต้องมีนะ จอน่าจะปิดอยู่นะคะ แล้วก็มาพร้อมกับตัวแอร์นะคะ ที่เป็นนี่ ได้ในส่วนของตัว วิทยุไม่ใช่ แห่อันนี้นะคะ นาฬิกาดิจิตอลนาฬิกาดิจิตอลนะคะ ล่าสุดเป็นวิทยุไปแล้วหนึ่งนะคะพวงมาลัยนะคะ multifunction นะคะ พวงมาลัย multifunction หนึ่งฝั่งสามารถที่จะเพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนช่องได้เลย พวงมาลัยบอกเลยว่าไม่ช้ำพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยหนังด้วย หน้าปัดคันนี้ถือว่าดูดีเลยทีเดียว นี่ หน้าปัดนะคะเป็นแบบดิจิตอลนะคะ ดิจิตอลเลขไมล์คันนี้เพียง 14,698 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ เลขไมล์คือน้อยมากสำหรับรถปี 12 คันนี้นะคะ เพราะว่ารถคันนี้ต้องบอกเลยว่ารถ 10 ปี แต่เลขไมล์น้อยมากๆ เฉลี่ยตกปีหนึ่งวิ่งไม่ถึงหมื่นโลด้วย ออปชันของคันนี้นะคะ เป็นกระจกนะคะ บานเลื่อนเป็นออโต้ นี่ออโต้เลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ออโต้เซ็นทรัลล็อกรถปลดล็อก กระจกพับไฟฟ้า ครบเครื่องมากๆเลย นี่ปิดเป็นออโต้เลย สะดวกสบายมากๆนะคะสำหรับรถระดับผู้บริหารคันนี้ ออปชันพิเศษของคันนี้นี่มีม่านหลังมาให้ เดี๋ยวจะลองกดให้ลูกค้าดูด้านหลังของคันนี้กัน ม่านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลย มีม่านหลังมาให้ปิดก็ได้ คอนโซลตรงกลางคันนี้นะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลแบบนี้เลย คอนโซลคันนี้นะคะ เป็นลายไม้สีน้ำตาลเกียร์ออโต้นะคะ แบบขั้นบันได มาพร้อมลายไม้นะคะ ที่เปิดไปมีที่วางแก้วมาให้2ฝั่งของตัวรถเลย นี่ แล้วก็มาพร้อมกับตัวรถนะที่มีที่เขี่ยบุหรี่มาให้ด้วย แล้วก็ภายในตัวรถของคันนี้นะคะ มีที่ชาร์จแบตมาให้ ไม่ว่าจะเป็น USB AUX นะคะ หรือว่าเป็นที่เขี่ยบุหรี่นะคะ ตรงกลางให้กับลูกค้าอีก1จุด ที่อิงไหล่ของคันนี้นะคะ ก็เลื่อนได้นะคะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลง พื้นที่ด้านในคันนี้ถือว่ากว้างมากๆเลย ภายในถือว่ากว้างมากๆเลยนะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับตัวรถคันนี้เบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ สีเบจเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องนะคะ ของคันนี้กันบ้างดีกว่าว่าสำหรับตัวรถนะคะ ห้องเครื่องคันนี้เป็นยังไงนะ นี่ สำหรับคันนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องนะคะ นี่เลย คันนี้นะคะ มาพร้อมตัวเครื่องนะคะ ที่ได้เป็น VVTi นะคะ 16V นะคะ มาพร้อมตัวโช้คที่ช่วยพยุงในการเปิดฝากระโปรง ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะ นี่ ในตัวรถของคันนี้นะคะ หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยถอดแบบนี้เลย หัวน็อตฝากระโปรงไม่มีรอยไขรอยถอดเลยนะ หัวน็อตนะ ทุกจุดมาแต้มสีจากโรงงาน เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกับตัวไฟนะคะ ที่ยังมีสติกเกอร์คาดยาวนะคะ ทางด้านขวาและด้านซ้ายด้วย ด้านซ้ายและด้านขวานะคะ เป็นไฟเดิมๆแบบนี้เลย โครงสร้างตัวเครื่องของคันนี้นะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานก็ยังอยู่ครบแบบนี้ให้กับลูกค้าได้เห็นเช่นเดียวกัน ต้องบอกเลยว่าคันนี้ครบเครื่องมากๆเลยนะคะ ในส่วนของตัวหัวน็อตทุกจุดอยู่ครบ ฝากระโปรงมีโลโก้สลักของ Toyota ด้วย แผ่นกันความร้อนอยู่ครบแบบนี้เลย สติกเกอร์ทุกจุดไม่มีรอยงัดแงะแกะเกาใดๆด้วย ขออนุญาตปิดนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังสนใจออกรถนะคะ Toyota Camry นะคะ คันนี้อยู่นะคะ ราคาคันนี้ตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์เพียง 144,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง สนใจคันนี้สามารถติดต่อหาเอิญได้เลยนะคะ ผ่านเบอร์โทรที่หน้าจอนะคะ แอดไลน์หาเอิญได้เลยนะสำหรับคลิปนี้ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตตัวรถที่เข้าใหม่ให้กับลูกค้าได้รับชมอีกสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ